สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ด Evo อัตลันนะครับการ์ดนี้ก็มีขายในร้านลูกอมดาวนะครับราคา เจ็ดหมื่น ลูกอมดาวนะใครที่อยากจะ ได้มาครอบครองนะก็ไปสอยมาเลยนะครับ เจ็ดหมื่น ลูกอมดาวไม่แพงนะครับตอนที่ผมทำอีเวนต์มันมาเนี่ยผมหมดไปน่าจะเป็นหมื่นอ่ะเออตัวเนี้ย อ่ามีคนถามเข้ามานะครับว่าพี่ครับระหว่าง Evo Saho กับ Evo อัตลันเนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหนผมจะแนะนำอย่างนี้ละกันนะครับใครที่ชอบเล่น ดี แอล ซี นะผมแนะนำว่าให้เลือก Evo Saho Evo Saho เนี่ยเล่น ดี แอล ซี สนุกนะครับ แต่ถ้านะครับใครอยากจะได้การ์ดไปลงแชมเปี้ยนลีกผมแนะนำว่า Evo อัตลันนะครับ Evo อัตลันเป็นตัวเลือกที่ดีเลยมันเหมาะกับการที่จะเล่น หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวเนี้ยมันมีดักด้วยเปิดโอลิมปิกด้วยนู่นนี่นั่นนะ ปะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของน้องกันดีกว่านะครับ ความสามารถที่หนึ่งนะเมื่อก่อสร้างสามอาคารเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบสองเปอร์นะครับย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะครับอ่ายังยังไม่หมดนะเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ สี่สิบสี่เปอร์นะครับเพิ่มค่าผ่านทางคูณสองตรงเมืองที่เราไปตกนะหลังจากนั้นก็เลือกย้ายกับพื้นที่ของฉันนะครับ ความสามารถเนี่ยเป็นความสามารถของแปนเรือวาร์ปนะครับแต่แต่ยังมีอีกหนึ่งความสามารถนะครับเมื่อนะครับเมื่อจบ turn นะครับฉันยืนอยู่บนแลนด์มาร์กเนี่ยก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับติดตั้งหนามน้ำแข็ง บนทุกแลนด์มาร์กนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอย ผ่านนะครับทอยข้ามแลนด์มาร์กของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับดักจับฝ่ายตรงข้ามก็คือดักทุกแลนด์มาร์กนั่นเองนะบอกเลย skill นี้แหละเด็ดมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ความสามารถที่สองนะครับเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับหรือตกแลนด์มาร์กของฉันโดยตรงนะก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ของฉันนะครับหรือ ของทีมนะครับเพื่ออัปเกรดเป็นแลนด์มาร์กจากนั้นนะครับก็จะดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่องมาตกนะครับแล้วนะครับแล้วก็จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับกักขังฟองสบู่ฝ่ายตรงข้าม ถ้านะครับถ้าสมมุติว่าเราดักเนี่ยแล้วฝ่ายตรงข้ามนะครับถูกดักถูกดักจับนะมันจะไม่ขังนะครับมันจะไม่ขังฟองสบู่นะต้องเปิดโอลิมปิกแล้วก็ดึงฝ่ายตรงข้ามเข้ามา เท่านั้นนะถึงจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะที่จะกักขังฟองสบู่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ อ่าเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ อ่าโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศหมวกไทเทเนียม รองเท้าโลดดอบนะครับแล้วก็ถุงมือไททันนะครับคือมันเล่นได้หลากหลายมากๆเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องเล่นเหมือนผมนะครับบางคนเขาก็ใส่บัตรเชิญเนเทศไปแทน โดนเนเทศบางคนก็ใส่หมัดสวิตไปแทนถุงมือไททันนู่นนี่นั่นนะครับคือมันเล่นได้หลากหลายแต่ว่าผมเนี่ยจะเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ ไปเราเอาไปเล่นกัน ใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกมเศรษฐีทางร้าน เอ็น วาย ได้เปิดให้บริการแล้วใครที่สนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปไปสอบถามทางร้านได้นะครับ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ซาโฮนะครับ อีโว หรือว่าตำนานเนี่ย อีโว นะครับ อีโว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ยังไม่อัพเอา buff นะครับ ไม่อัพเต็มนะ <laughs> ของผมเนี่ยก็ไม่มี buff นะครับว่าของผมเนี่ยปิดได้มาในอตอนที่อีเวนต์มันมานะ ผมก็อัพเต็มสาม สามสิบไปแล้วใช้ buff มันไปหมดแล้ว แต่ถ้าใครนะครับที่ ได้ในอีเวนต์นี้บอกเลย buff โคตรโหดนะครับ buff โคตรโหดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าอันนี้โดนเนเทศออกนะครับโดนเนเทศออก
สิบ
ไปแล้ว <laughs> ซาโฮ ว่าไงเพื่อน ว้าวเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเราจะไปอย่างไรดี
Double สี่
อ่ากลับเมืองก่อนแล้วกัน
คำสั่งพิเศษ
เอ่อไปแดงฉันครับไปแดงฉัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
วับ อ่ามีอะไรออกไหมไม่มีอะไรออกนะครับ เอาลุมดำวางฟับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
อ่าเปิดเทศกาลครับเปิดเทศกาลเนี่ยถ้าตกแลนด์มาร์กเนาะก็เลือกเปิดเทศกาลนะครับ
เปิดพิธีมอบรางวัล
มอบรางวัลให้ไปก่อนเดี๋ยวเราจะ
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบสองนะครับ
สิบสอง
ฟับไปทีหนึ่งโอ้โหการ์ดบินเลยไหมเนี่ย <laughs> พอซื้อไหมเนี่ย
ไม่นะ
พอซื้ออยู่เนาะ สี่ เอ็ม นะครับ
เลือกพื้นที่
ฟับไปทีหนึ่งเออ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหลุมดำวาง เอ่อ โชะเข้าไป
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
อ่าขังฟองสบู่นะครับขังฟองสบู่ฟับ
พิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาลครับเปิดเทศกาล
ตาฉันแล้ว
เอ่อ ห้าลูกห้าห้าเจ็ดได้หมดเลยเยี่ยมไปเลย ปั๊บโอ้ยลูกไฟซาโฮยังไม่ออกเหรอ <laughs> ลูกไฟซาโฮยังไม่ออกนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาลไปทีนึง
พิธีมอบรางวัล
อ่า เมื่อกี้ ความสามารถนะครับคูณสองแล้วกลับเมืองอ่านี่ติดนะครับเราไปดีไหม ไปก็ได้นะแต่กลัว กลัวลูกไฟซาโฮมันขึ้นเห็นไหมผมว่าแล้วผม <laughs> ผมว่าจะไม่ไปอยู่แล้ว คือกลัวลูกไฟซาโฮมันขึ้นไงเออเราเอาหลุมดำวางแล้วกันปั๊บ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
แล้วก็ เออเปิดเทศกาลนะครับ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เออ อ่ะเมื่อนะครับจบ turn นะครับ แล้วเรายืนอยู่บนแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาสนะครับเนี่ย แปดสิบเปอร์นะครับติดตั้งหนามน้ำแข็งนะเอ้าซาโฮนะครับซาโฮบังคับย้ายเราไปนะ คือลูกไฟมันขึ้นไง ลูกไฟมันขึ้นเราก็เลยมีปัญหานะครับมีปัญหาปั๊บลูกไฟขึ้นไหมลูกไฟขึ้นนะรองเท้าออกปะเนี่ย โอ้รองเท้ารองเท้า เออ <coughs> คือมันกลับเมืองนะแต่เราจะไม่กลับเมืองเพราะว่าลูกไฟซาโฮมันขึ้นไง ถ้าเราไปอ่ะถ้าเรากลับเมืองเราอ่ะเรามีโอกาสที่จะถูกยกเลิกความยกเลิก skill นะเดี๋ยวเราจะเบิ้ลสอง หรือเบิ้ลสี่ก็ได้ แจมนะครับแจมโดดลูก แปนยังไม่โดดนะแปนยังไม่โดด แปนยังไม่โดดเลยนะกี่เปอร์วะเนี่ยแปนเรา สี่สองใช่ไหมตอนนี้เพิ่มไปเท่าไหร่เนี่ยโดดจะลูกเออก็แค่นั้นแหละ เออ เปิดเทศกาลไปทีนึงอ้าวไม่มีอะไร เปิดเทศกาลไปทีนึงโอ้ยติดนะครับติดหน่วงนะ กลับเมืองดีไหม ไม่กลับแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวซาโฮมันก็ต้อง ก็ต้องตกหลุมดำมาปั๊บ จ่ายครับตรงนี้ไม่มีไม่มีลูกไฟนะครับไม่มีลูกไฟตัดการ์ดไปทีนึงก็บังคับย้ายเราไม่ได้นะ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มา เกมที่สองนะครับเจอกับอีโวอัตลันนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจ <laughs> อตัวเดียวกันนี่นะมี buff ด้วยนะโอ้ยยังเอานะครับยังเอา โอ้ยเถื่อนมากๆเลยนะนี่ไงตัวเนี้ยอ่าเขามี buff นะครับก็ มีอะไรเนี่ยเวียงลงกอล้างสองครั้งนะแล้วก็มีตัด recharge นะครับห้าสิบห้าเปอร์ว้าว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  นี่แหละโหดเลยนะครับโหดเลย เอา ว่าอย่างไร อืม เนี่ยถ้าใครซื้อในอีเวนต์เนี่ย ซื้อมา เจ็ดหมื่น ใช่ไหมก็จะได้ buff ด้วยนะครับถ้าอัพเต็มโคตรคุ้มอ่ะ <laughs> เออ เจ็ดหมื่น โคตรคุ้มเลยครับแนะนำเลยสอยเลยการ์ดนี้นะครับใครที่อยากจะเอาไปลงแชมเปี้ยนลีก หรืออยากจะเอาไปหาเพชรการ์ดนี้แจ่มครับแจ่ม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  ว่าไงเพื่อนใจเย็น อ้าวโดนก็ปีละออกนะครับโดนก็ปีละออก อย่างไร <laughs> ไปไหนเพื่อน คือเราเป็นรองกันนะเราไม่มีบัฟนะครับ ยังไงเนี่ย ต่อยก้าวไปทีนึงอ้าวเขาไม่ได้ยืนอยู่บนแลนด์มาร์กนะเขาก็ไม่ได้ดักนะครับ เราอะ ตีลูกตี ไม่ใช่อยากจะต่อยตีโถ่เอ้ย ไม่โดดด้วยนะโอ้โหแปนไม่โดดด้วย แม่ทำไม <laughs> ทำไมตัว buff มันติดดีวะ ใช่ไหม ไปแดงฉันครับไปแดงฉันปั๊บเหาะไหมเนี่ยรองเท้า รองเท้าไม่เหาะนะครับรองเท้าไม่เหาะ อ่าเปิดเทศกาลมาก่อนทีนึงเออ คือรองเท้าไม่ห่ออ่ะ เออ คือถ้ารองเท้าห่อเราจะไปดักหน้าไง ไปแดงฉันแดงฉันว่าไงวะ ปั๊บห่อไม่รองเท้า กูไม่มีอะไรออกเลย วอดวายแล้วไหมล่ะ <laughs> วอดวายแล้วไหมล่ะเดี๋ยวนะ วางนี่แล้วกัน กันเขาเบิ้ลสิบสองนะครับกันเขาเบิ้ลสิบสอง อืม ดักนะครับดักแต่ว่า ไม่ได้ดักหน้าเขาเลย เอาไงเพื่อน คือถ้ารองเท้าออกเมื่อกี้เราจะไปดักหน้าไง ถอยห้าอ้าว สงสัยกดดันครับสงสัยกดดันเปิดเทศกาล หมวกอย่าหลุดนะเอ้ยใจเย็นนะเพื่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะทำไงดีวะเนี่ย เบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้นะครับเบิ้ลสองได้ ไปแดงฉันแดงฉันห่อในลูกห่อได้ว่าละรองเท้าอ่ะเออรองเท้าออกนะครับรองเท้าออก เปิดเทศกาลมาก่อนทีนึง อย่างไร เหาะก่อนนะครับเหาะก่อนเอ่อ ฟับไปทีนึงเออ แล้วก็เอาหลุมดำวางฟับ เปิดเทศกาลครับเปิดเทศกาลโอ้ไปทีนึงอ้าวหมวกหลุดแล้ววะ หมวกหลุดนะครับหมวกหลุดโอ้โหเยี่ยมไปเลย อ้าวไม่ตัดการ์ดเยี่ยมเราก็เยี่ยมพอๆกันนะครับเราก็เยี่ยมพอๆกัน เอ่อ ไปแดงฉันแดงฉัน ยังไงวะ เหาะไม่รองเท้า รองเท้าไม่เหาะนะครับรองเท้าไม่เหาะเอาหลุมดำช้อนก็ดีกว่าปั๊บแล้วเราก็ เปิดเทศกาลครับเปิดเทศกาลคือถ้าจะให้ดีอ่ะเราควรจะใส่ถุงมือไททันไปด้วยเพราะว่าเราอ่ะวาร์ปบ่อยไง ไหนจะวาร์ปกลับเมืองไหนจะไอ อะไรนะ อ่า วาร์ปกลับเมืองกับรองเท้าเหาะใช่ไหมเออเนี่ยเห็นไหมเรา เราต้องวาร์ปกลับเมืองอ่ะ เอ้า เปิดเทศกาลผิด เวน <laughs> โอ้ย เมืองนี้ก็ไม่แพงกันดิ กลับเมืองใช่ไหมเนี่ยจะโดนใบแดงแล้วเนี่ยโอ้ผมเปิดเทศกาลผิดอะ งานงอกเลย เขาจะล้มไหมเนี่ย เขาจะล้มไหมเนี่ย ยังไงวะ โอ้ขายอยู่นะกี่เกมวะเนี่ย สิบสอง เอ็ม อู้ยเกือบเกือบนะครับเกือบ <laughs> โอ้ผมแทนที่จะเปิดเทศกาลตรงไอ้เนี่ยตรงที่ผม ยืนอยู่อ่ะเออ โชคดีนะที่เมืองยังแพงอยู่ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การ์ด อิโว อัสลันนะ บอกเลยนะครับ ใช้ลงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยหาเพชรได้สบายๆนะครับ ยิ่งถ้ามี ทาสีไปด้วยนะครับ เอาไว้สู้กับมีมงมีเมียนเนี่ยพอได้ครับ พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้เลยนะ งั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย